เล่าประวัติแจ๊สสปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊ก แจ๊สมีชื่อจริงว่าผดุง ทรงแสง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศ สองห้าสองเจ็ด เป็นบุตรคนเล็กที่สุดในบรรดาบุตรทั้ง สิบห้า คนของพ่ออุดมทรงแสง ก็ฟังไม่ผิดแล้วนะครับผม สิบห้า คนครับ เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยมีลูกเยอะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานั่นเอง แจ๊สเป็นนักแสดงตลกที่มีมุกเด็ดมากมาย โดยเฉพาะมุกเลียนแบบบุคคลดัง เช่น อ่างเถิดเทิง ตูนบอดี้สแลม แดกบิ๊กแอส ชีวิตในวัยเรียนของแจ๊สก็ถือว่าไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ เขาได้จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนพิบูลประชาสวรรค์ และต่อมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนบางกะปิ แต่แจ๊สก็เรียนไม่จบเพราะติดเพื่อนไม่เข้าเรียนจนถูกไล่ออก ทำให้ในเวลาต่อมาก็ออกมาช่วยงานในคณะตลก แต่ก็ไม่ได้ทำชีวิตของแจ๊สแย่ลงเลย เพราะเขาอยากเป็นนักแสดงตลกตามพ่ออยู่แล้ว ถึงแม้พ่อแม่ของเขาเนี่ยจะไม่เห็นด้วยก็ตาม ชีวิตในวงการบันเทิงของแจ๊ส แจ๊สได้เริ่มแสดงตลกของคณะชวนชื่น ซึ่งเป็นคณะของพ่อเขาเอง ซึ่งได้เล่นตลกร่วมกับตลกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นน้าค่อมชวนชื่น จิ้มชวนชื่น และคนดังอื่นๆอีกมากมาย ต่อมาคาเฟ่ได้ปิดลง แจ๊สจึงหันมารับงานในจอทีวีแทน โดยละครเรื่องแรกของแจ๊สนะครับก็คือผู้พิทักษ์รักเธอ รับบทเป็นยอดชาย และได้แสดงรับเชิญในรายการและละครอื่นๆอีกหลายรายการ เช่น นัดกับนัด สารแหน่โชว์ ล้วงลับตับแตก ทั้งนี้ผลงานที่ทำให้คนรู้จักมากที่สุดเนี่ยก็คือหมู่เจ็ดเด็ดสลตี บริษัทฮาไม่จำกัด ตลกหกฉาก หนังเรื่องเด็กเดนที่รับบทเป็นเกียน สามสิบสอง ธันวารับบทเป็นบอย หนังเรื่องต่างๆของพูนพจน์อานนท์ และหลายรายการหลายละครและหนังอีกหลายเรื่องที่ผมไม่ได้กล่าวถึง ทั้งนี้แจ๊สยังมีผลงานด้านเพลงที่ดังอยู่หลายเพลงเช่นกัน เช่นแฟนฟอหล่อเฟี้ยว มือลั่น หัวร้อน และเพลงอื่นๆอีกมากมาย แต่ทั้งนี้ชีวิตดาราหรือนักแสดงแต่ละคนจะต้องมีเรื่องดราม่ามาอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็ไม่พ้นกับผู้ชายที่ชื่อว่าแจ๊ส เรื่องดราม่าของแจ๊สเรื่องแรกนะครับผมก็คือเรื่องก๊อปเพลง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพศ สองห้าห้าแปด แจ๊สได้ทำเพลงแว้นฟ้อหล่อเฟี้ยวจนดัง แต่เวลาต่อมายาวอยุธยารู้สึกไม่พอใจที่แจ๊สชวนชื่นนำเพลงไปดัดแปลงโดยไม่ขออนุญาตสักก่อน แต่สุดท้ายนะครับก็กลับมีการแฉว่าเพลงหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวต้นฉบับมันมาจากสังทองสีใส ก่อนที่จะนำมาร้องต่อๆกันมา และชูศรีเชิญยิ้มก็ได้ออกมาต่อว่ายาวอยุธยาในเรื่องนี้ด้วย และไม่เพียงเท่านั้นหลังเรื่องราวดราม่าดังกล่าวก็มีบรรดานักแสดงทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กออกมาโพสต์ข้อความให้กำลังใจแจ๊สชวนชื่นเป็นอย่างมาก ส่วนด้านยาวก็เปิดเผยว่าตอนนี้ตนอยากจบเรื่องราวที่เกิดขึ้น ส่วนเขาจะทำอะไรต่อก็เรื่องของเขาแล้ว ตนไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วย และไม่จำเป็นต้องมาขอโทษก็ได้ เพราะแต่เดิมก็ไม่ได้คบหาสนิทสนมกันอยู่แล้ว นอกจากนี้หลังเกิดเรื่องขึ้นก็มีศิลปินเก่าๆโทรมาหาตนบอกว่าจะเอาไปก็น่าจะบอกกันหน่อย ส่วนเรื่องต้นฉบับเพลงจริงๆนั้นมาจากไหนตนไม่รู้ และที่ผ่านมาตนก็ไม่ได้บอกว่าตนเป็นคนแต่ง เพียงแต่เป็นมุกที่โอปะเอามาเล่นในคณะของตน และจากที่เขาจำมาจากเรา มันก็น่าจะเข้ามาขอกันสักหน่อย จากนั้นยาวอยุธยาก็ไม่ให้สัมภาษณ์อีกเลย เรื่องนี้จบลงยังไงเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับผม ยังไงก็ลองไปสืบค้นกันเอง ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องครอบครัวของแจ๊สเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเล่นแรงต่อหน้าลูก เรื่องนี้เกิดขึ้นหลัง เฟซบุ๊ก ของแจ๊สชวนชื่นได้โพสต์คลิปวิดีโอ โดยเนื้อหาในคลิปก็มีแจ๊สหยอกล้อเล่นกับแจง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการแกล้งทะเลาะกัน มีการใช้เท้าเหยียบที่หน้าภรรยา ทั้งที่อยู่ต่อหน้าน้องแตงไทยลูกสาวของแจ๊สเพื่อดูว่าลูกสาวจะทำยังไง แถมยังมีการบอกว่ายิงพ่อเลยลูกอีกด้วย หลังจากที่คลิปโพสต์ออกไป ชาวเน็ตบางส่วนก็ไม่พอใจ เพราะมองว่ามันเป็นการกระทำรุนแรงเกินไป ล่าสุดแจ๊สและแจงก็ได้ลบคลิปวิดีโอดังกล่าวออก พร้อมกับโพสต์ข้อความขอโทษกับคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยแจ๊สได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าวิดีโอในวันนี้ทำให้พวกคุณไม่พอใจ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายครับ จากใจผมจะเอาทุกคำติชมมาปรับปรุงนะครับ ขณะที่แจงภรรยาของแจ๊สก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นเดียวกัน ว่าโอ้โอข่าวดูรุนแรงเลยค่ะ วิดีโอนี้เราเล่นกันจริงๆค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าทำให้ไม่พอใจในพฤติกรรมที่ไม่น่ารักอย่างที่ทุกคนต้องการ เราจะปรับปรุงตัวเองนะคะ ขอบคุณทุกคำสอนนะคะ ไม่โกรธกันนะนะนะ ชีวิตครอบครัวของแจ๊ส แจ๊สได้สมรสกับปรุงนาสาพงยศหรือแจงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองห้าห้าหก ที่ห้องศรีวรา โรงแรมทาวน์อินทาวน์ มีลูกด้วยกัน สี่ คน ชื่อน้องเจแปน น้องต้นหลิว น้องแตงโม และน้องแตงไทย อ๋อ แล้วแจ๊สก็ยังมีช่องของเขาด้วยนะครับ ที่ทำคลิปเกี่ยวกับครอบครัว แล้วก็ชีวิตส่วนตัวของเขา ก็เข้าไปดูกันได้ครับผมกับช่องแจ็คสปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊กนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปประวัติของแจ๊สชวนชื่น คลิปหน้าจะเป็นคลิปของใครเนี่ยก็ฝากรอติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ถ้าถูกใจก็อย่ากด dislike กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ